สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอใบงานที่ 1 เรื่องกฎของโอห์ม วงจรอนุกรม วงจรขนาน และวงจรผสมนะครับ วัตถุประสงค์ในการนำเสนอนะครับ 1. สามารถวัดและอ่านค่าของกระแสแรงดันไฟฟ้า ความต้านทานในวงจรอนุกรมและขนานได้ครับ 2. คำนวณหาค่าของกระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า ความต้านทาน โดยใช้คุณสมบัติวงจรอนุกรมและขนานได้นะครับ 3. คำนวณหาค่ากระแสแรงดันไฟฟ้าตามกฎของโอห์มได้ 4. คำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าที่ไหลผ่านวงจรอนุกรมและขนาน และเปรียบเทียบผลการทดลองได้นะครับ ทฤษฎีนะครับ กฎของโอห์ม เมื่อกระแสไหลผ่านตัวต้านทานจะเกิดแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมที่ตัวต้านทานนะครับ V คือแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวต้านทานนะมีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ R คือค่าความต้านทานนะมีหน่วยเป็นโอห์ม วงจรอนุกรมนะครับ คุณสมบัติของวงจรอนุกรม 1. กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเท่ากัน และมีทิศทางเดียวกันตลอดทั้งวงจร 2. ความต้านทานรวมของวงจรจะมีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทานแต่ละตัวในวงจรรวมกันนะครับ 3. แรงดันไฟฟ้าตกคร่อมส่วนต่างๆ ของวงจร เมื่อนำมารวมกันแล้ว จะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิดนะครับ ขั้นตอนการทดลองที่ 1 นะครับ 1. ต่อวงจรตามรูปที่ 1 ให้ E เท่ากับ 10-15 โวลต์ และเลือกค่าความต้านทาน R1 R2 R3 ตามที่ต้องการนะครับ 2. บันทึกค่าของกระแสและแรงดันลงในตารางที่ 1 ครับ 3. คำนวณค่าแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว และคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านทั้งวงจรครับ อุปกรณ์และวัสดุการทดลองนะครับ 1. แหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้า 2. ตัวต้านทาน 3 ตัว 3. แอมมิเตอร์ 1 ตัว 4. โวลต์มิเตอร์ 1 ตัว ตารางการทดลองที่ 1 นะครับ วงจรขนาน คุณสมบัติของวงจรขนานนะครับ 1. กระแสไฟฟ้ารวมของวงจรขนานจะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าย่อยที่ไหลในแต่ละสาขาของวงจรรวมกัน 2. แรงดันไฟฟ้าตกคร่อมส่วนต่างๆ ของวงจรจะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด 3. ความต้านทานรวมของวงจรจะมีค่าน้อยกว่าความต้านทานที่ตัวที่น้อยที่สุดที่ต่ออยู่ในวงจรนะครับ ขั้นตอนการทดลองที่ 2 นะครับ 1. ต่อวงจรตามรูปที่ 2 ให้ E เท่ากับ 10-15 โวลต์ และเลือกความต้านทาน R1 R2 R3 ตามที่ต้องการนะครับ 2. บันทึกค่าของกระแสแรงดันลงในตารางที่ 2 3. คำนวณค่าแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทาน แต่ละตัวและคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านทั้งวงจรนะ ตารางการทดลองที่ 2 นะครับ วงจรผสมนะครับ คือวงจรที่ประกอบไปด้วยวงจรอนุกรม วงจรขนาน รวมอยู่ในวงจรเดียวกันนะครับ ขั้นตอนการทดลองที่ 3 นะครับ 1. ต่อวงจรตามรูปที่ 3 ให้ E เท่ากับ 10-15 โวลต์ และเลือกความต้านทาน R1 R2 R3 ตามที่ต้องการครับ 2. บันทึกค่าของกระแสและแรงดันลงในตารางที่ 3 3. คำนวณค่าแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัว และคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลทั้งวงจร ตารางการทดลองที่ 3 นะครับ ขั้นตอนการทดลองที่ 4 นะครับ 1. วัดความต้านทานด้วยวิธีโวลต์แอมป์นะครับ 2. เลือกตัวต้านทานมา 1 ตัวทำการวัดด้วยโอห์มมิเตอร์นะครับ 3. ใช้แหล่งจ่ายแรงดันไม่เกิน 10 โวลต์ ต่อวงจรตามรูป 4.1 และ 4.2 ใช้กฎของโอห์มคำนวณหาค่าความต้านทานนะครับ 4. ทำซ้ำข้อ 2 ถึงข้อ 3 ใหม่ เมื่อความต้านทานสูงนะครับ จบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ